วันนี้คุณลงทุนแล้วหรือยังครับชาวเน็ตทุกคน วันนี้ผมพาสุดยอดกูรูคือผมบอกโค้ชหนุ่มก่อนว่าผมเนี่ยเห็นโค้ชหนุ่มจากช่องนาเน็ก
อ๋อครับครับ
เห็นโค้ชหนุ่มคุยนาเน็กแล้วเฮ้ยผมมาสนใจเรื่องการลงทุน
ฮะฮะ
ผมเป็นคนลงทุนไม่เป็นเลยครับความรู้เกี่ยวกับการลงทุนศูนย์ความรู้เกี่ยวกับภาษีศูนย์ครับ
เออ ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าไอ้ความรู้พื้นฐานพวกนี้เด็กอ่ะควรจะรู้เด็กไม่เคยถูกสอนในโรงเรียนซึ่งจริงๆผมว่าไอ้พวกเรื่องการบริหารเงินการลงทุนหรือภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าเด็กควรจะรู้ตั้งแต่มัธยมด้วยซ้ำ
ครับ อ่าใช่
เพราะว่าผมเองผมไม่มีความรู้เลยโค้ชหนุ่มความคิดผมเด็กๆนะ
เออ
ผมคิดว่าถ้าผมยังเรียนอยู่ผมไม่ต้องจ่ายภาษี
อ่าใช่ก็ยังไม่มีรายได้ไง
แต่ผมมีรายได้แล้วหมายถึงตอนนั้นผมเริ่มทำงานแล้วแบบ
ทำงานแล้วโอโดนเลย
เริ่มร้องกลางคืนเริ่มมีรายได้เริ่มไปร้องตามอีเวนต์ต่างๆอะไรครับซึ่งผมไม่รู้ว่า
เออ ครับ ภาษีไม่มีอายุ
น่ะผ
ไม่เกี่ยวกับอายุครับ5 ขวบทำงานก็ต้องเสียภาษีครับ
ม
หลักการภาษีง่ายๆเงินทุกบาทที่ประชาชนหาได้ต้องเสียภาษี
คิดง่ายๆว่าเงิน100 บาทที่เราหาได้เนี่ยมันไม่ใช่ของเรา100
เออ
บาท
ใช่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 
มันจะต้องเป็นภาษีให้กับแผ่นดินด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปว่ากันว่าเราจะไปลดหย่อนอะไรตรงไหนก็ต้อง
ใช่
ไปคุยต้องไปหาวิธีบริหารภาษี
มีเพื่อนมารอ มีคนมารอเราเสมอ
แล้วเรื่องการลงทุนครับโค้ชหนุ่ม
ครับผม
ผมสนใจมากถ้าสมมุติว่าเป็นพนักงานทั่วไปครับเงินเดือนประมาณ 20,000 25,000 เงินที่เหลือจากแต่ละเดือนเนี่ยควรเอาไปลงทุนอะไรบ้างครับในปริมาณที่มันไม่เยอะมาก
อืม อ๋อจริงๆลงทุนกองทุนรวมได้กองทุนรวมมาง่ายที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องมายุ่งมันเป็นแต่ว่าต้องดูเป็นกองอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ครับ แต่ในโฆษณามันดีทุกตัวครับโค้ชหนุ่ม
<laughs>
ในโฆษณามันดีทุกตัว
มันมี
ผมลงไป2 ปีที่แล้วแม่งแดกกูไป 11% ไอ้สัตว์
<laughs> จริงๆมันมีวิธีดูอยู่แต่ถ้าเลือกหุ้นก็อาจจะเลือกหุ้นที่เรารู้จักอ่ะเราใช้บริการเขาเป็นประจำเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ของอันเนี้ยคนใช้เยอะคนซื้อเยอะโอกาสมีกำไรเขาก็สูงคนส่วนใหญ่ก็ชอบแบบอยากจะแหมเงินน้อยแต่อยากรวยเร็วเราก็แบบ
อยากซิ่งอยากซิ่ง
อะไรหวือหวาบอกหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มักจะได้หวือหวาสุดท้าย <laughs> กองทุนก็มีหลายแบบอีกถ้ากองทุนหุ้นไม่ได้เหมาะกับการลงทุนแบบปี2ปี
ครับ ครับ
ถ้าเราวางไว้ได้ยาวๆ5ปี7ปีเราจะเห็นผลถ้าเป็นกองตราสารหนี้พวกซื้อพันธบัตรพวกอะไรพวกนี้อันนี้อาจจะไม่หวือหวาแต่โตเรื่อยๆ
ไอ้พวกประกันเงินฝากพวกอะไรอย่างเงี้ยครับควรจะลงบ้างไหมครับ
ก็มันลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเลยแต่ถามว่าถ้าถามว่าเป็นคนทำงานทั่วไปซื้อประกันแบบสะสมทรัพย์อะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะว่าเบี้ยมันแพงแล้วความคุ้มครองมันต่ำคือเลือกประกันเนี่ยสมมติว่าเรามีเงินปีละ 20,000 เอาไปซื้อประกันเนี่ยถ้าซื้อประกันแบบสะสมทรัพย์
ครับ ครับ
เราจะได้ความคุ้มครอง 200,000
ครับ
แต่ถ้าเราเลือกอีกแบบหนึ่งคือประกันแบบตลอดชีพได้ความคุ้มครอง1 ล้าน มันมีรูปแบบเยอะแยะ ตลอดชีพนี่คือตายวันไหนก็ได้อะตายตอน 90ก็ยังได้เงินอยู่อีก
โอ้ แล้วเราต้องจ่ายทุกปีป่ะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายกันแล้วแต่15ปี20ปีแล้วก็จบหลังจากนั้นก็คือจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เงิน
โอ้15 ปีโอ้15 ปีเยอะเหมือนกันนะครับคนหนุ่ม
เยอะเหมือนกันแต่ว่าเราต้องคิดอย่างนี้ว่า เราอาจจะเป็นอะไรตั้งแต่ปีที่2ก็ได้ไง
เอา
<laughs> ถูกไหมถูกไหม
เอาจริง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 
เราต้องคิดมุมนี้นะ เราคิดว่าเอ้ยเราโอ้ยส่ง 15ปีเราเอา
เอาแป๊บเดียว
20,000 คุณเยอะว่ะ
คุยไปคุยมาแป๊บเดียวอ้าวกูตายแล้ว
เราตายปีที่2ขึ้นมาเราเพิ่งจ่ายไปแค่2งวดเองเราตายแล้วเพราะคนเรามันไม่แน่ไงเขาถึงเรียกประกัน
แล้วลงทุนอย่างอื่นล่ะครับ
ฮะ
อะไรที่น่าลงทุนบ้างอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนไม่มีความรู้เลยแต่ผมชอบนาฬิกา
นาฬิกากระเป๋าได้จริงๆพระเครื่องก็ได้นะแต่ว่าเราต้องเป็นคนดูเป็นจริง
งานศิลปะ
งานศิลปะ
ๆงานศิลปะก็ได้
แสดงว่านอกจากต้องพอมีความรู้แล้วต้องมี passion กับมันด้วย
ใช่
จึงจะสนุก
จะดีมาก
รถยนต์นะครับควรไหมครับโค้ชหนุ่มรถยนต์ควรไหมครับ
<laughs>
รถวินเทจ
เอารถวินเทจพอได้มันต้องไม่ใช่ของมีเยอะครับถ้ามันอะไรที่ของที่มันเป็น rare มูลค่ามันจะสูงมันเป็นตามหลักการอยู่แล้วเขาเรียกว่า demand supply ของที่คนอยากได้เพราะมันมีน้อยมันก็ต้องแพงแต่ปัญหานั้นมีอยู่อย่างเดียวคือเรื่อง
ครับ
maintenance
อุ้ย
ใช่ไหมเราก็ต้องมาดูแลเราก็ต้องมาดูแล
ใช่ครับ ต่อไปครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมอินเหมือนกันผมชอบลงทุนในอสังหาครับโค้ชหนุ่มมีคอนโด
ครับ ครับ ครับผม
ซื้อเก็บไว้แล้วก็ปล่อยเช่าบ้างแล้วก็ล่าสุดที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือไปซื้อบ้านริมทะเล ความใฝ่ฝันของผมผมอยากจะเปิดประตูออกมาแล้วแก้ผ้าแล้ว
<laughs> ไม่ห่วงเพื่อนบ้านเลย
เลจ๋า พี่มาแล้ว ชาวประมงกำลังตกปลาอยู่แล้วกันไอ้ห่าเหยื่ออยู่นี่ ตวัด นี่คือความฝันของผมคือแล้วผมก็ทำมันจนได้มาสำเร็จเราซื้อของที่เราชอบก็จริงแต่เราต้องหาเงินจากมันได้ด้วย
ใช่ครับ
ผมก็เลยเริ่มปล่อยเช่า
ครับผม
แบบนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีไหมครับโค้ชหนุ่มครับ
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุนแบบหนึ่งต้องบอกว่ามันมีอย่างพวกอสังหาริมทรัพย์มันมีการลงทุนหลายแบบถ้าใครที่สมมติว่าเราอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับอาจจะชอบบ้านคอนโด
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะว่าบ้านคอนโดเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้คำนี้บริหารจัดการง่ายคนส่วนใหญ่เวลาเขาเช่าบ้านคอนโดเขาเช่าเป็นปีครับเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เขา
คอนแทคก็6 เดือนปีหนึ่งแล้วแต่
ใช่ใช่ถ้าเป็นบ้านพักริมทะเลเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือเรื่องของรายได้เนี่ยมันจะไม่คิดเป็นรายเดือนละมันจะเป็นรายวันละแต่ก็มีเรียกว่ามีสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมก็คือการดูแลทำความสะอาดอะไรหน่อยนะครับ
สินค้าชิ้นนี้ไปเรื่อยเป็นเจ้าของอสังหาไปเรื่อยๆ
ใช่
เอาอะถือว่าผมมาถูกทางแล้ว <laughs> แล้วทีนี้อสังหา
อ่า
บ้านพักตากอากาศเราจะต้องมีวิธีการดูยังไงบ้างครับ
จุดเด่นสุดเลยก็คืออะไรคือจุดขายของเราสมมุติบอกว่ามันคือภูเขา
ครับ
มันก็ต้องเป็นที่พักใกล้ภูเขาจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าทะเลเนี่ยไม่หลอกคนไปพักอ่ะโอ้อยู่ใกล้ทะเลแต่แบบโอ้ไกลอยู่นะอะไรเงี้ยต้องขับรถลงไปอีกหน่อยนึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจุดขายมันก็จะเขาเรียกว่าทยอยลดหลั่นลงกันลงไปถ้าเกิดว่าใครที่ใกล้จริงๆเดินลงไปได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าอันนี้คือดีที่สุดแต่ถ้าถามว่าถอยออกมาหน่อยแล้วต้องเดินไกลหน่อยหรือขับรถไปหน่อยนึงมันก็ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะเพียงแต่มันก็จะลองลงไปนะครับอันดับที่2ที่ต้องดูก็คือเราต้องตีโจทย์เลยว่าเราจะทำให้กลุ่มไหนสมมุติเราบอกว่าจะทำให้คู่หนุ่มสาวอย่างเงี้ยโอ้หลังใหญ่ไปก็อาจจะไม่เหมาะเขาอาจจะชอบเป็นห้องเล็กๆจะได้หากันเจอ นะ
ใช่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 
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงครับโค้ชหนุ่มเพราะว่าบ้านผมหลังใหญ่
อันนี้เหมาะกับครอบครัว
แล้ว อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้โจทย์สำคัญเลยคือว่าเรากำลังจะขายใครถ้าเราทำราคาที่มันสูงขึ้นมาก็แสดงว่าทุกอย่างในห้องก็ต้องตกแต่งเป็นพรีเมียมทั้งหมด
อื
ใช่ไหมมันก็จะเหมาะอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าโอ้อันนี้สำหรับคนที่รายได้ปานกลางทั่วไปเราก็อาจจะไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรให้เขาเยอะมากถัดมาก็คือเรื่องของ
ม
location ราคาของบ้านที่เราจะขายเนี่ยกำไรมันจะวิ่งก็ต่อเมื่อเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวที่มันจะต้องตามมาก็คือ1เรื่องของความเจริญของพื้นที่ตั้งจุดที่บ้านเราเนี่ยเรามองรอบๆซิว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เขาขับรถไปซื้อของทำอะไรต่างๆได้ง่ายไหมอีกอันนึงที่สำคัญคือพื้นที่นั้นน่ะมันเริ่มยัดอะไรลงไปไม่ได้แล้ว หมายความว่าถ้าจะมีการมาปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศอะไรเพิ่มมันปลูกไม่ได้นั่นหมายความว่าของเราก็จะเริ่มยูนิคแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ
แต่ถ้าบอกโอ้ยังเหลือลานอีกเพียบเลยเอาของมา
มันคล้ายๆกับเราซื้อคอนโดแล้วเราคิดแล้วว่าคอนโดเนี้ยไม่มีอะไรมาขึ้นบังทัศนวิสัยเราแล้วแต่อยู่ดีๆข้างๆมีพื้นที่ว่างอีก3 ปี
มันขึ้นมา
เปียงโอ้โหกูกำลังเห็นเจ้าพระยาโค้งน้ำสวยๆเลยไอคอนโดบังอ๋อ
<laughs> บังเลย แบบนั้นเป็นต้นคือเมื่อกี้เราบอกว่าถ้ามีคนมาเพิ่มเนี่ยเราอาจจะกังวลแต่ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นใคร
อืม
ถ้าเขาเป็นของที่ใหญ่กว่าเราอันนี้ยิ้มหวานเลยโรงแรมใหญ่มาตั้งปึ้ง
ครับ
โอ้ราคาตัวนี้วิ่งพรวดเลย
โอ้โห ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยครับคือซื้อด้วยความชอบอย่างเดียวพอมาฟังโค้ชหนุ่มนี้แล้วเออจริงจริงๆเราต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง
ฮะ ใช่ใช่ครับ
เพื่อจะขายต่อมันแล้วให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แสดงว่าการซื้ออสังหาเนี่ยมันก็ข้อดีอาจจะมากกว่าข้อเสีย
อ่า
แต่ไม่ใช่ไม่มีข้อเสียเลย
อ่า
มีเช่นกัน
เรียกว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเรื่องที่เราต้องบริหารจัดการมากกว่านะครับอาจจะไม่ถึงเป็นข้อเสีย
ก็ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนว่าแต่ละคนชอบอะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่เลย
นี่เผื่อน้องๆอยากจะเริ่มลงทุน
ครับ
ส่วนคนที่อย่างผมแล้วที่โตแล้วอายุจะ40แล้วเนี่ยมีเงินก้อนหน่อยก็เหมือนที่เราแนะนำเมื่อกี้ก็ของที่เราชอบนาฬิการถอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าจะลงทุนในอสังหาก็ต้องเป็นอสังหาที่มันมองแล้วมูลค่ามันจะเพิ่ม
ใช่ครับ
รวมไปถึงมันต้องสามารถปล่อยเช่าได้
ระหว่างทางสร้างเงินให้เราได้ด้วย
ถ้าไม่เป็นคอนโดอย่างที่โค้ชหนุ่มบอกก็บ้านริมทะเลเหมือนผม
ครับ ครับ
อันนี้มันก็จะได้ความสุขอีกแบบหนึ่งวันไหนเราเหนื่อยๆทำงานหนักๆขับรถไปเลย
อ่า ครับ
คือถ้าเราไปเช่าอ่ะเราไม่สามารถเข้ากี่โมงก็ได้ครับแต่พอมันเป็นบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเราก็ออกไปได้ไปถึงนะนั่งริมทะเลเปิดฟอปหนึ่งกระป๋องหนึ่งป๊อ
ครับ เออ
นั่งโหมัน
<laughs> นี่เป็นส่วนของ commercial แล้วนะ
คือ เฮ้ยมันคือโอ้โหโคตร combination ที่โคตรดีเลยอ่ะทะเลกับเครื่องดื่มดีๆแต่เครื่องหนึ่งยิ่งมีเพื่อนไปด้วย
จริงจริง ครับผม อ่า
โอ้มันยิ่งสนุกยิ่งมีความสุขและถึงเวลาที่เราจะให้มันทำงานมันก็ทำงานแทนเรา
ครับ อืม
ในวันที่เราร้องเพลงอยู่แต่บ้านมันยังทำงานหาเงินให้เราอยู่ด้วยแล้วก็เวลาจะลงทุนก็เลือกลงทุนให้ดี
อ่า ใช่ครับครับ ครับผม
ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับยินดีมากครับสนุกมากโอ้โห
ยินดีครับยินดีครับ
happy หลังจากที่คุยกับโค้ชหนุ่มแล้ว
นี่คือ
อยู่กับทองกวาวที่บ้านชะอำเสร็จจากคุยกับโค้ชหนุ่มปุ๊บใช้เวลาอีกสัก 3-4 วันก็เลยมาที่นี่โหพอมาแล้วมันก็รู้สึก อิ่มเอมไม่อยากกลับบ้านแต่บอกเลยว่าคุณผู้ชมครับทั้งปีที่ผ่านมา ผมได้มาใช้บ้านหลังนี้แค่วันที่1 2 3 มกราคมเท่านั้น มึงดูชีวิตกู
คุ้มค่า
มึงดูชีวิตกูเลยอยากจะบอกข้อดีให้คืออะไรเราซื้อบ้านริมทะเลใช่ไหมหลายคนมองว่าโอ้โหพี่บ้านริมทะเลพี่จะมีโอกาสปีนึงมากี่วันเรารู้ซึ้งถึงคำนั้นอยู่แล้วมันก็เลย make money ให้เราเอาแค่ไตรมาสแรกอ่ะให้ 3-4 เดือนแรกเลยเนี่ยคนเช่าบ้านโคตรคูลเนี่ยเยอะมากนะ return เป็นแสนๆอย่างนี้ดีกว่าแต่พอผมซื้อบ้านหลังนี้นะครับคนในวงการบันเทิงคนในวงการข่าวคนใกล้ตัวหลายคนถามว่าเหลือไหม อยากซื้อตามอันนี้เรื่องจริงผมบอกเลยกูนี่คือเอาจริงๆอีกนิดเดียวกูเป็นนายหน้าขายบ้านแล้ว
นักป้ายยา
โอ้โหติดต่อให้คนมาดูบ้านบริเวณนี้เยอะมากแล้วก็ขายหมดแล้วผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะข้างบ้านผมหลายคนรู้ว่าคือคุณสมเม ลาบานูนขายไปแล้วนะครับราคาดีด้วย การซื้อบ้านริมทะเลมันดียังไงรู้ไหมเราจบกับโค้ชหนุ่มนะอันนี้พูดในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งตามหลักความเข้าใจของเราเนี่ยที่ริมทะเลเนี่ยมันน้อยลงทุกปีมันไม่ได้สามารถเกิดที่ริมทะเลได้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะถูกไหมฉะนั้นที่ริมทะเลมีแล้วเนี่ยหมดแล้วมันหมดเลยแล้วผมบอกตรงนี้นะครับคุณข้ามไปหัวหินเนี่ยเพิ่มอีกเกือบชั่วโมง แล้วที่ตรงหัวหินราคาซื้อไม่ได้แล้วได้เวลาแล้วครับแขกผู้มีเกียรติทุกคน ผมจะพาไปดูโครงการใหม่ แล้วก็มีวี่แวว ว่ากูจะซื้ออีกว่ากูจะซื้ออีก <laughs> โครงการใหม่ที่อยู่ในเครือเดียวกับบ้านที่ผมซื้อนี่แหละซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่โครงการใหม่จะต้องไกลแน่เลย ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเอางี้ใกล้มากเดินประมาณ1นาทีเท่านั้นถึงเลยโครงการเคหาดฟ้าแกรนด์วิลล่าครับแล้วผมบอกว่าโครงการนี้น่าสนใจมากตรงไหนรู้ไหมมันสามารถ develop เป็นหลายอย่างมันสามารถเป็น resident ได้มันสามารถดัดแปลงเป็น small hotel เล็กๆได้สามารถอัพไปถึงประมาณ 7-8 ห้องนอนได้สวยงามฉะนั้นขอเวลาเดิน1นาที ขอเวลาเดินแค่ cut scene ดีกว่าเรียก cut scene อูริชิฟิกกุ๊บกิ๊บติ้งกิ้งกูถึงแล้ว ง่ายนะเขากั้นไว้หมดแล้ว โอเคครับอ่ะเราอยู่ในโครงการแล้วหลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมมันถึงว่างเปล่าขนาดนี้เพราะเขายังไม่ได้ทำบ้านตัวอย่างเลยคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าขอเขามาถ่ายก่อนกูเป็นคนใจร้อนเพราะว่าอยากให้ชาวเน็ตอะได้ช้อปปิ้งก่อนใครเดี๋ยวมันไม่ได้ราคาพิเศษแล้วมันจะมานั่งเสียดายกันเวลาเราซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยราคา presale ตอนเป็นกระดาษราคาหนึ่งบ้านตัวอย่างเริ่มเสร็จอะจะเป็นราคาหนึ่งแต่พอบ้านเสร็จเฮ้ยบางทีราคามันขึ้นไปแบบบางที 20-30% มันแพงขึ้นเยอะนะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงการคร่าวๆก่อนเดี๋ยวให้โดรนบินดูว่าพื้นที่กว้างขวางขนาดไหนไป ทุกแปลงนะครับติดทะเลจริงมีทางลงทะเลนะครับมีแบ่งขายทั้งหมดนะครับเป็น18แปลงครับ บ้านทั้งหมดมี3 type ครับแบ่งตามขนาดพื้นที่แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่39ล้านครับ เริ่มต้นคือ168ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ600ตารางเมตรครับไล่ไปถึงแปลงที่ใหญ่สุดนะครับผมพื้นที่ใหญ่ถึง266ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ 1,000 ตารางเมตรครับสามารถนะครับทำห้องนอนหรือว่าห้องพักได้นะครับตั้งแต่5ถึง9ห้องเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะดีไซน์ให้มันมากน้อยแล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วก็ทุกแปลงมีสระน้ำทุกแปลงการดีไซน์ครับคนออกแบบคือคุณวิน
เออ
คุณวินเขาชื่อจริงชื่ออะไรนะ วินโปเตโต้วินสควิดแอนิมอลฮะวินดีเซลอ๋อคุณวินดีเซลเป็นคนออกแบบ
วินดีเซล
วินดีเซลนะครับเพราะเขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอยู่แล้วที่อะไรต้องตอบอย่างเงี้ยเหรอ น้องวินนี่เขาเป็นทั้งคนออกแบบเป็นดีไซเนอร์โครงการนะครับคนที่เห็นผลงานของน้องวินก็จะเห็นแล้วก็จะรู้เลยว่านี่แหละคืองานของน้องวินแน่นอนตั้งแต่ทางเข้าซุ้มประตูนะครับ นี่ถ้าเราเห็นมองจากฝั่งนี้ฝั่งนี้คือหลังบ้านที่จอดรถแล้วก็มองยาวไปถึงตรงนู้นหน้าบ้านของเราก็คือจะเป็น beachfront ตรงนู้นนะครับความยาวของแต่ละแปลงไม่ต้องตกใจหลายคนพี่หูที่ยาว เหมือนเดินจากบ้านไปเซเว่นเลยพี่ อย่าไปคิดอย่างนั้นบ้านยาวเนี่ยมันมีดีไซน์ที่มันสามารถทำให้มันไม่น่าเบื่อแล้วก็มันดูแล้วมันไม่จำเจเพราะว่าทุกห้องอะพอมันอยู่จากมุมนี้ไปใช่ปะทุกห้องก็จะ take view ทะเลหมดไม่ว่าคุณจะอยู่อาคารข้างในสุดหรือว่าอาคารข้างหน้าสุดทุกห้องก็จะเห็นวิวทะเลเหมือนกันหมด ออกแบบดีไซน์มันก็จะล้อมาจากตัวซุ้มประตู ซึ่งจะเป็นแบบกล่องๆแล้วก็มีการเล่นระดับซ่อนไฟไปข้างในสวยงามตามสไตล์ของการออกแบบของน้องวินนะครับแล้วก็จะเป็นที่จอดรถส่วนในที่จอดรถเนี่ยเราหันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลัง เฮ้ยเฮียเอาเป็นว่าอาคารเนี้ยอาคารที่จอดรถเนี่ยชั้นบนเราสามารถต่อเติมเพื่อเป็นห้องพักได้ซึ่งห้องพักเนี้ยมันก็จะอยู่สูงกว่าระดับห้องพักข้างหน้าซึ่งมันก็จะ take view ทะเลเหมือนกันหลังจากที่เราเดินเข้ามาก็จะเป็น courtyard ที่เป็นพื้นที่ต้อนรับก็จะเป็น courtyard เป็นบ่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีอาคารกลางอีกอาคารหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปถึงอาคารที่เป็น beachfront ซึ่งอาคาร beachfront เนี่ยก็จะสวยมากก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถ take view ทะเลได้เลยส่วนด้านล่างนี้ก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะทำเป็นบาร์เอาไว้กินเหล้าก็ได้หรือบางคนอาจจะทำเป็นห้องครัวที่สามารถเป็นแบบ dining room หรือว่าเป็น breakfast ตอนเช้าที่แต่ละคนมาจอยมานั่งทานอาหารแล้วก็ take view ทะเลพร้อมกันอันนี้ก็แล้วแต่เอาตามสไตล์ที่ชอบนะครับแล้วสุดท้ายก็คือเป็นพื้นที่ outdoor ก่อนที่จะถึงสระน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ access ลงที่ริมทะเลนะครับสวยทุกโอ้ทุกหลัง มันดีไปหมดคุณผู้ชม เนี่ยกูก็ดูแล้วว่ากูต้องร้องเพลงเพิ่มกี่งาน ที่กูจะเอาตังค์มาซื้อตรงนี้หรือว่าถ้าใครสนใจจริงๆบ้านโอ๊ตปราโมทย์ก่อนได้
อืม
ซื้อตรงนู้น
อันนู้นก่อน
เดี๋ยวเอาตังค์ผมเอาตังค์มาซื้อตรงนี้ฉะนั้นนะครับใครที่สนใจโครงการนะครับก็สามารถแวะมาดูได้ต้องบอกก่อนว่าโครงการเขาเนี่ยจะทำเป็นทั้งหมด3เฟสเฟสแรกนะครับจะเริ่มจากตั้งแต่ D1 ถึง D6 ซึ่งเราก็สามารถแวะมาดูโครงการก่อนได้สำหรับคนที่ใจร้อนแล้วก็อยากมีพูลวิลล่าติดทะเลแล้วคืออย่างที่บอกว่าพูลวิลล่าติดทะเลเนี่ยคือ1เลยเป็นทางเลือกในการลงทุน2เนี่ยเอาไว้เติมความฝันของคุณแล้วก็นอกจากนั้นเอาไว้พักผ่อนได้ด้วยตากอากาศได้สบายมากเพราะอะไรเพราะมันใกล้กรุงเทพมาก2ชั่วโมงเท่านั้นจากกรุงเทพนี่คือถนนพระราม2ยังไม่เสร็จนะ กูว่าโครงการนี้ เสร็จก่อนถนนพระราม 2มึงเชื่อกูไหม
เออ เชื่อ
เพราะว่าพระราม2นี่คือ7ชั่วโคตรแล้ว
อืม
คุณมาดูตอนนี้อีก1ปีบ้านเสร็จพอดีตอนนี้นะครับโครงการนะครับ presale แล้วนะครับผมวันนี้เป็นต้นไปราคาเริ่มต้นฟังดีนะครับ39ล้านเฮ้ยบางคนฟังพี่ ราคาแพงแต่ ผมบอกตรงนี้นะครับถ้าเราชอบไม่มีคำว่าแพง <laughs> เอาจริงๆว่าความใฝ่ฝันกูวัยเด็กนะกูอยากมีแบบโรงแรมเล็กๆที่แบบเดินออกมาแล้วก็แบบฮัลโหลฮัลโหลแบบทักแขกอะฮัลโหลฮัลโหล how you doing เนี่ยฮัลโหลแบบทักทายอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆน่ารักน่ารักคืออยากจะมีเชียงใหม่อยากมีริมทะเลอยากมีเขาใหญ่นี่คือความใฝ่ฝันของผมตอนนี้ผมเริ่มละแต่ตอนนี้ต้องให้กูเลิกซื้อของก่อน ตอนนี้ก็ให้กูเลิกซื้อของก่อนแล้วก็ให้กูจะได้มีตังค์มาซื้อตรงนี้แต่ว่าใครอยากจะมีบ้านริมทะเลนะมาดูได้นะครับโครงการนี้นะครับ ฝากสุดท้ายครับกับโครงการเคหาดฟ้าแกรนด์วิลล่าครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยตามเพจนี้แล้วก็เบอร์โทรนี้รายละเอียดนะครับโทรไปสอบถามแล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามในเพจได้เลยสิ่งที่มาแนะนำวันนี้คือหลายคนอาจจะเห็นพี่ว่าแล้วมึงพามาแนะนำอะไรไม่เห็นมีบ้านตัวอย่างมีอะไรให้ดูเลยมีแต่ 3D ให้ดูไว้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากจะมารีบแนะนำเพราะว่าราคา presale อ่ะมันราคาดีเดี๋ยวพอไม่ได้ราคานี้ก็จะมานั่งเจ็บปวดใจว่าโอ้โหไม่งั้นวันนั้นกูเชื่อพี่โอ๊ตดีกว่าซื้อไปก่อนดีกว่าฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะลงทุนนะครับบ้านริมทะเลหรือใครอยากจะมีบ้านเอาไว้พักผ่อนนะครับแนะนำที่นี่เลยเคหาดฟ้าแกรนด์วิลล่านะครับราคาเริ่มต้นนะครับ39 ล้านเห็นซุ้มประตูสวยๆแบบนี้นี่แหละครับบ้านคุณก็จะสวยแล้วก็ดีไซน์ modern ประมาณนี้นะครับ by น้องวินขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามแล้วก็เหมือนที่ตอนต้นคลิปนะครับใครที่อยากจะลงทุนแล้วไม่ได้โอ้โหพี่โอ๊ตผมไม่ได้มีตังค์หรอกพี่มาซื้อบ้านอย่างนี้มีเท่าไหร่พยายามแบ่งเงินลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับการลงทุนมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียดการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนกับโอ๊ตทะเลนนะครับไม่ใช่บูมทะเลนอันนี้เป็นโอ๊ตทะเลนฝากไว้ด้วยครับโครงการดีๆแบบนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวพาทองกวาวไปฉี่อีกรอบหนึ่งตามภาษาพ่อคนนะ
ดูยังไงก็นายหน้า
ดูยังไงก็คือนายหน้า
<laughs> เนี่ยวันเนี้ยทั้งคลิปดูยังไงก็นายหน้า
มึงเชื่อป่ะ มึงเชื่อป่ะตั้งแต่บ้านเก่าแล้วกูแนะนำคนมาซื้อเต็มเลยกูไม่เคยได้เงินสักบาทเลยนะนี่คือแบบชอบจริงๆ
ใช่ แบบใหม่แบบใหม่
คือแบบชอบจริงๆแล้วก็ชอบมีบ้านริมทะเลแล้วก็มันเป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเราฉะนั้นซื้อนะครับมันไม่ได้แพงถ้าเราชอบนะครับขอบคุณมากครับทุกคน
ไปหมดคิวครับนายหน้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ได้เปอร์เซ็นต์มา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
อันที่จะซื้อหลังใหม่ตังค์ก็ไม่พอนะรู้ยัง กูก็ใจกูอยากได้
เลี้ยงข้าวทีมด้วยนะนายหน้า
สบายสบายผมดูแลให้ครับผมดูแลให้ผมดูแลให้
ปิดกล้องให้พี่ด้วยครับ
ปิ้ว
<laughs>
ยูทูบเบอร์